7ท่าโยคะบริหารนะคะบรรเทา Office syndrome แล้วก็ช่วยคลายไหล่ติดค่ะหายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกลดลงค่ะบีบสะบักเข้าหากันนะรู้สึกถึงการขยายของกล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้านะคะไปเรื่อยๆนะตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยส่งแขนมาด้านหน้ากำมือหลวมๆไว้นะคะเอาข้อศอกติดกันไว้เลยนะหายใจเข้าค่ะเรายกศอกขึ้นสูงๆจนกระทั่งศอกแยกออกจากกันแล้วกางออกไปด้านข้างแล้วลดลงด้านข้างนะคะบีบสะบักเข้าหากันส่งแขนกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมศอกติดกันไว้นะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะเปิดศอกออกไปด้านข้างแล้วเราจะดึงศอกไปด้านหลังนะคะ3ครั้ง1 2 3มือกันด้านหลังเลยนะเอามาเหน็บไว้นะคะที่เอวข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะเอียงศีรษะไปทางซ้ายเราสามารถขยับนะคะด้วยการก้มลงมานะคะแล้วก็เงยหน้าขยับเปลี่ยนมุมองศาของการยืดนะคะของกล้ามเนื้อมือขึ้นไปเหนือศีรษะเอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามที่ด้านบนนะคะหายใจเข้าค่ะหายใจออกเอียงลำตัวมาทางขวาหายใจเข้าค่ะยกกลับมาตรงกลางหายใจออกเอียงไปทางซ้ายซ้ายแตะไหล่ไว้หายใจเข้าค่ะเปิดไหล่ซ้ายออกไปเยอะๆหายใจออกค่ะหมุนกลับมาด้านหน้าพร้อมกับเอื้อมมือซ้ายไปในแนวทะแยงนะคะไปทางเข่า